ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของพ่อผู้ใหญ่ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบเจ็ดกันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออก หกศูนย์ศูนย์ ห้าสี่สาม ครับเลขล่างก็ออก ศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อผู้ใหญ่งวดที่ผ่านมากับสามสี่ ครับเลขออกสี่สามเนาะพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่ง เนี่ยพี่น้อง วันพุธที่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่ บนล่างวิ่งลูดศูนย์กับเก้าเน้นที่เก้าพี่น้อง เลขวิ่งมาศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าชุดวินเพิ่นมีสี่หนึ่งสองสาม ครับสามสี่นะพี่น้อง ครับเลขห้าหาง นะครับก็ถือว่าบ่หลาย เนาะพี่น้องเนาะผู้ใด กลับตัวไว้ก็จะโชคมานกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้กับพ่อแต้มพามาตามต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ใกล้ๆจักหน่อยพี่น้อง วันศุกร์ ครับลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่ บนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับสี่กับเจ็ดนะครับ ครับชุดวินพี่น้องสองศูนย์หก ครับ จับคู่ได้พี่น้องสี่ สี่สอง สี่ศูนย์ สี่หก เจ็ดสาม แปดศูนย์ สองหกนะครับ เรียกระวังพร้อมในพี่น้องเด้อสองแปดนะครับ ครับ ครับมีเลขสามตัวสี่ตัวนั่นเด้อพี่น้องเด้องวดนี้พ่อเพิ่นจับให้มานะพี่น้อง เจ็ดสาม สี่สอง สามแปดศูนย์ สามสองหกนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวเลขก็จะลืมกลับตัวน้ำได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมากะสามสี่ เลขออกสี่สามเนาะครับเนาะ ครับเข้าตัวกลับนะครับ เอาพอเตรียมกระเจเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อพอ พอเพชรเพิ่นส่งมาให้นะพี่น้อง สิบเก้ากยหกแปดลาวพัฒนาวิ่งบนล่างสี่กับเจ็ดชุดวินสองศูนย์หกสามแปด จับคู่สี่สองสี่ศูนย์สี่หก เจ็ดสามแปดศูนย์ สองหกแปดศูนย์ก็ระวังไว้น้ำเด้อพี่น้อง ครับเน้นสี่สองเจ็ดสามสองหกระวังสองแปด เจ็ดสามสี่สองเลขสี่ตัวพี่น้องแล้วก็สามแปดศูนย์สามสองหก ไม่ชอบจับเองนะครับมาท่าน นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแต่ก็ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม